ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเย็น โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โย โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเม หิสกาเรหิยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันตธานิมยังตามควันตังวาจายะอภิคายิตุง ปุพพาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจักโร มะเส นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ
อันนมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส
พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โหเทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเตมิสริรันชีวิตังจิตัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธัสเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะวัฏฐายังสัตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยัง ปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเนะวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอชยันตัง การันตเรสังวริตุงวะพุทเท
อันนมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส
สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ
อันนมยังธัมมาภิกิติงกโร มะเส
สวากขาตตาทิคุณโย ขวเสนะไสโย โยมัคคปากปริยติวิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมัสสะหสมิตาโสวะธัมโมเมสามิติสโร ธัมโมทุกขสาคาตาจวิตาตาจหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสา มิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏายังสัตุสาสเน ธัมมั งเมวันธมาเนยยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอเทียนตัง กาลันตเรสังวริตุงวัฏธัมเม
อันมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
อันมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุโต โยธาภิโตอริยปุคลสังคเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตังจิทัง วันทันโตหังจริสา มิ สังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏายังสตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเนะวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค
อันนมยังอุทิสนาคาทายโยพนามเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรา อาจริยุปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รัมมมาราชอินทาจโลกปาลาจเทวตา ยามโมมิตามนุสาจมัชตาเวริกาปิจา สัพเพสตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทตุกิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจา กิปาหังสุลเพเจวตังอุปาทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยะถชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญ สันเลโควิริยังหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเม พุทโธทีปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเว นะ มาโรกาสังลพันตุมา
อันนมยังอภินหาปัจเวคณาปาทังพนามเส
ชาราธัมโมมิชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสโกมิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น